อยู่อีกวัดหนึ่งนาะพี่น้องเนาะเพื่อตัวเมืองหา่ใหญ่เนาะเนี่ยก็มาอีวัดหนึ่งนะพี่น้องเนาะอ่านี่คือปลาดิดเนาะเอ่อปลาดิดหนึ่งนิดเดอปลาถิงเสียหลนนะ นี bên bên ó, bên bên ่เป็นวัดใหญ่เนาะนี่เป็นวัดใหญ่เด้อพี่น้องเลยนี่คือตัวเมืองหาดใหญ่เด้อเห็นบดเลยพี่น้องเห็นบดเลยตัวเมืองหาดใหญ่เห็นบดเลย อ๋อพระใหญ่พระใหญ่เนาะนี่คือเสียสมบัติเนาะเสียสมบัสตัวนี้นี่คือเสียดิษเนาะมันเก่งสีเขียวจอ่อนอ่านี่ก็ทีเป็นมองไวยพระเนาะพี่เนาะมองไวยพระเลดี้เด้อเมื่อวานนี้เนาะมาสองวัดแต่เด้อเมื่อนี้นี่วัดที่สองนั่นนี่เด้อ